การศึกษาคือการลงทุน เป็นคำพูดของซูลส์ นักเศรษฐศาสตร์ผู้ที่เชื่อคุณค่าของมนุษย์ เสื้อ กระโปรง เข็มขัด กระเป๋า ถุงเท้ารองเท้า ต้องใช้เงินทั้งนั้น สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเฟิร์น เหตุผลที่ฉันเลือกเรียนที่โรงเรียนนี้ ก็คงจะไม่ต่างกับนักเรียนที่นี่แทบทุกคน คือใกล้บ้าน จะได้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว ฉันเรียนที่นี่มาหกปีแล้วล่ะ เรียนที่นี่ก็ดีนะ ถึงจะเป็นโรงเรียนเล็กๆ แต่ก็มีครูครบทุกกลุ่มสาระ ได้ทำกิจกรรมทุกอย่าง ไม่ต่างอะไรกับโรงเรียนอื่นเลย
ตัวเห็นแล้วกะมหาลัยประกาศผลรอบแรกแล้วนะ
คณะคู่ซาล่ะ มีจือตัวตัวเอง
อุ้ยแต่อ่ะอุ้ย
อุ้ยดีใจด้วยนะเฟิร์น
ดีใจด้วยนะ เก่งเต้นอะไรเลยวันที่ครูคนไหม
วันนั้นฉันรู้สึกมีความสุขไปทั้งวัน อยากให้โรงเรียนเลิกจะแย่ อยากกลับไปบอกแม่ แม่จะดีใจและภูมิใจในตัวฉันแค่ไหนนะ อยากให้ถึงเวลาเลิกเรียนไวๆจัง
เฮ้ยหมิวเฟิร์นของแต่งหน้าสักอันน่ะ
ก็น่าเราลองไปถามเฟิร์นพอบอ
ปะ
เฟิร์น
เฟิร์นตัวมีเรื่องเกี่ยวอะไรอย่างก็
แม่นมีหยังก็เล่าให้เขาฟังได้นะ อันเราไปนั่งกันปุ้นก่อนบอ
ปะไหนมีเรื่องมาอย่างแล้วเราให้แต่ฟังเหรอ
หมิว ปุ้ม เปิ้นว่าเปิ้นน่าจะบ่ได้เรียนต่อแล้วอะ
เฮ้ออย่างอันน่ะ
คือทางบ้านเปิ้นบ่มีตังอะ เนี่ยจบ ม. หก ไปเปิ้นก็ต้องไปเซาะเยียะก๋านแล้วอะ
ใจเย็นก่อนเฟิร์นเราลองมาเจอกันกึดก่อน
เออแต่เขาจำได้กอวันท่านตีผออู้หน้าเสาธงอ่ะเรื่องซาพระราชาอะ
อ๋อจำได้จำได้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมันก็
แม่นแม่นแม่นสวนเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะพืชผักที่เฮาปลูกอ่ะยังงามเลยขนาดบ่ได้ใช้สารเคมีนะเนี่ย
นั่นเหมือนตอนเขาอ่ะเคยไปขายที่บ้านหนองมดอ่ะตอนที่ท่านท่านอย่างก็มาก็หมิว
ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มันก็ปุ้ง
แม่นแม่นตัวลองไปปลูกเอาไปขายที่กาดู
อืมครับ
สู้ๆ
ฉันเริ่มมีความหวังอีกครั้ง ฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆ เป็นตัวตลกที่รอให้โชคชะตามาล้อฉันเล่น ฉันเคยทำสำเร็จมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ฉันมีทั้งความรู้ จากที่ครูสอดแทรกเนื้อหาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชั้นเรียน และประสบการณ์การปลูกผักสวนครัว ที่เคยลงมือทำมาตั้งแต่ต้นเทอม ฉันต้องมีสติในการใช้เงิน ต้องรอบคอบและระวังให้มากขึ้น อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด แม้แต่ขยะฉันก็แยกประเภท อันไหนเอากลับมาใช้ซ้ำได้ อันไหนขายเป็นเงินเพื่อเพิ่มรายได้ หรือพวกขยะอินทรีย์ก็เอามาทำปุ๋ย หลังเลิกเรียนฉันก็กลับมาดูแลผักที่ฉันปลูกรดน้ำ
หิวเหมือนกันเฮาไปสร้างกินกันบอ
พรวนดิน เฝ้ามองการเจริญเติบโต จนสามารถเก็บไปประกอบอาหารเพื่อลดรายจ่าย
เฟิร์นตัวไปกินตำส้มโดยเขาก็ตัวเขาไปกินเลยแค่มีเงินต้องประหยัดตังค์อ่ะ
และส่วนที่เหลือ ก็นำไปขายที่ตลาดเพิ่มรายได้อีกทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้นต้องกลับไปรดน้ำผักอ๋อโอเค
บ๊ายบาย
จากที่ฉันพยายามเก็บเล็กผสมน้อย ประหยัดอดออม หารายได้เสริม ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มผลผลิตในแปลงผักสวนครัวของฉัน ฉันหวังว่าเงินที่ได้น่าจะเพียงพอสำหรับแบ่งเบาภาระของครอบครัว ช่วยเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และยกระดับคุณภาพชีวิตของฉันและครอบครัวของฉันอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับลูกๆดอยงามที่น่ารักทุกคนเช้านี้ครูจะมาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องศาสตร์พระราชานะครับศาสตร์พระราชาคือองค์ความรู้และภูมิปัญญาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าที่ได้พระราชทานผ่านวิธีการต่างๆซึ่งแนวทางการพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นนะครับที่มีความลุ่มลึกรอบด้านมองการไกลและเน้นความยั่งยืนยาวนานก่อนที่ประชาคมโลกจะตื่นตัวในเรื่องนี้นะครับเป็นแนวทางการพัฒนาที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกหมู่เหล่าองค์ประกอบของศาสตร์พระราชาก็คือการศึกษาและสุขภาพการเพิ่มผลิตภาพการผลิตการค้นคว้าวิจัยการบริหารความเสี่ยงการอนุรักษ์ธรรมชาติและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่ละองค์ประกอบล้วนมีส่วนช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกผู้ทุกคนโดยเฉพาะคนจนผู้ยากไร้นะครับโรงเรียนดอยงามวิทยาคมของเรานั้นได้น้อมนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเป็นระยะเวลายาวนานนะครับเช้านี้ก็ขอพบกับพวกเราเพียงเท่านี้ก่อนและขอให้พวกเรานะครับจงมีความสุขในการเรียนในวันนี้สวัสดีครับ